ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งต่างพากันจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนเครื่องเซ่นไหว้แห่กันไปขอโชคลาภที่ใต้ต้นไม้ใหญ่บริเวณริมคลองบ่อย่าในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดบ้านวังไทรทองตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากที่มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นกับชาวบ้านรายหนึ่งขณะที่ไปตั้งเครื่องสูบน้ำเข้านาช่วงกลางดึกจนต้องรีบหนีกลับบ้านด้วยความตื่นตระหนกตกใจก่อนที่จะนำเรื่องดังกล่าวไปเล่าให้กับเพื่อนบ้านฟังในวันรุ่งขึ้นกระทั่งวันนี้ชาวบ้านกลุ่มดังกล่าวได้ชักชวนกันนำเครื่องเซ่นไหว้ดอกไม้ธูปเทียนเดินทางไปประกอบพิธีขอหวยตามความเชื่อที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ซึ่งพบว่าเป็นต้นมะเดื่อซึ่งแผ่กิ่งก้านแตกออกเป็นพุ่มขนาดความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตรพร้อมทั้งใช้แป้งฝุ่นโรยใส่ฝ่ามือลูบไปเบาๆที่ใต้โคนต้นมะเดื่อโดยใช้แสงไฟส่องไปตามบริเวณที่ลูบแป้งและเพ่งมองตัวเลขด้วยตาเปล่าบางคนใช้โทรศัพท์มือถือเปิดกล้องส่องและถ่ายรูปหวังนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อซึ่งก็ไม่ผิดหวังต่างพากันมองเห็นคล้ายตัวเลข ห้าสามสี่ และคล้ายตัวเลข ห้าห้า ซึ่งจากการสอบถามนายทองใสบรรดาศักดิ์อายุ ห้าสิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นผู้เจอเหตุการณ์แปลกประหลาดเล่าให้ฟังว่าตนเองนั้นได้ไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่บริเวณริมคลองบ่อย่าเพื่อผ่านน้ำใส่นาข้าวที่กำลังตั้งท้องออกรวงกว่า สามสิบ ไร่โดยสูบมาเป็นเวลา สาม คืนและทุกคืนตนก็นอนเฝ้าเครื่องเพียงลำพังเป็นประจำซึ่งในคืนที่สี่หลังจากเดินดูน้ำในแปลงนาเสร็จแล้วก็เดินมาหาส่องหอยส่องปูในลำคลองเพื่อนำไปประกอบอาหารในตอนเช้าขณะที่เดินส่องมาถึงใต้ต้นมะเดื่อใหญ่ตนรู้สึกผิดปกติเมื่ออยู่ดีๆต้นมะเดื่อก็เกิดสั่นไหวและพุ่มไม้สั่นไปมาซึ่งตอนแรกก็คิดว่าลมพัดจึงใช้ไฟส่องขึ้นไปดูและก็ต้องแปลกใจอย่างมากเมื่อสิ่งที่เห็นบนยอดต้นมะเดื่อคล้ายกับถูกจับเขย่าอย่างรุนแรงโยกไปมาตลอดเวลาทั้งๆที่ข้างกันนั้นไม่มีลมพัดแต่อย่างใดซึ่งขณะนั้นรู้ตัวได้เลยทันทีว่าเจอของดีเข้าไปแล้วตนต้องถูกผีหลอกอย่างแน่นอนซึ่งเมื่อได้สติจึงรีบวิ่งขึ้นจากคลองบ่อย่าแล้วหนีกลับบ้านในทันทีรอกระทั่งรุ่งเช้าจึงเล่าเหตุการณ์ให้กับเพื่อนบ้านฟังโดยที่เพื่อนบ้านเชื่อกันว่าต้นไม้ใหญ่มักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาจึงได้ชวนกันเดินทางมาขอโชคลาภตามความเชื่อดังกล่าว